น้องมวย
จบยังจบยังเอกจบยัง
แต่ข้างนอก
เออสิจบยังไอ้เจ้าอย่าได้ไอ้
ทางไหน
ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องชาว YouTube นะครับ แฟนคลับ FC อาจารย์สายันอุบลสายัณห์ซาวด์นะครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับบองดำ Indy นะครับผม แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบเครื่องเสียงระบบเสียงหมอลงหมอลำนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผมนะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูการเก็บอุปกรณ์ตู้ลำโพง รถตู้ลำโพงของอุบลสายัณห์ 1997 นะครับของอาจารย์สายัณห์ นะครับ ของดีพิบูลมังสาหารนะครับ มาดูว่าเขาเก็บยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาลงมาเอาเสียงกลางลงมา เสียงกลางเป็น Vortex V2 ครับ sub bass เป็น WT 211นี่ครับ เป็นตู้เดียวนะครับของอาจารย์ สายันนะครับ
มาแต่ยากเลยโว้ขอว่ามันเสียงใหม่คือเสียงใหม่หมดคนกู นี่เลยสมมติ พัดหัวว่าไหมยัง
มาดูการทำงานครับ
กันโยกอะไรกัน
ซุปเปอร์ตาหวาน
มาเทิงว่ะ โอ้ยเอาเข้าร่องนี้สิล่ะเออ อีกเดี๋ยวไปอีก เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีกหน่อยเออพ่อ
เอา จากข้างนอก ใส่ลูกพี่อ่ะ
มันลงไปกลุ่มสตาร์ทรถ
ฮะ บอปิดรถแล้วเด้
ปิดรถ
ไหนอ่ะ เอ้าสิกลับแล้วบ่ ยังมาทันได้สัมภาษณ์เลยดิ มาลุ้นกันครับผม
เอาล้านอยู่แล้วล่ะ โอ้เร็ว ตัวนั้นเขาจะให้มันมาติงมาทางหน้าซื้อ เอานอนลงเนี่ย เออ
ยกแล้วครับเอา ถอดสลัก ปึ๊บ
ขึ้นอีกพี่ ขึ้นอีกขึ้นอีก โอเคโอเค
ไปตองขึ้นสูงเลยวันเรื่องสัตว์ไม่มีแห้งตาย
ประคองมันไว้ด้วย
เอา
ครับขวาหมดแล้ว ขวาหมดแล้วซ้ายหมดหรอก มันหมดแล้วนี่
ไปหมดแล้ว
ตำแหน่งอะไร ก็ต้องเอาซ้ายเข้า มันก็เปิดได้สองข้าง เนี่ยปลาจะเพิ่งลงมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ เอา ไฮดรอลิกพับ ให้งอขึ้นเออว่ะแจ๋ว เรียบร้อย อันนี้ก็ปิดคลุมไว้นะครับ cover นะครับ อ๋อแล้วมีเหล็ก
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไป
เหล็กคาน
ไปตรงไป
ชึบ
ขวาขวาขวา ขวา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 
ปล่อยลมปล่อยถุงลมปล่อยดิน ตัวค้ำ
ได้แล้วได้แล้ว
ปิดล็อก ข้างบน ไฮดรอลิกลง ชึบ โอ้ เรียบร้อย แค่นี้นะอาจารย์ขนอเรียบร้อยแล้ว ต่อข้างไม่กี่นาทีแล้วทั้งนั้นนะเนาะ
ตามจริงก็
เนาะ โอ้ไวครับผมนะ อันนี้ของ สาวน้อยครับของเสียนนท์ ของเสียนนท์จะต้องกลับ หน้าตู้เสียงกลางก่อน โอ้สาวลาวด้วยนี่แม่นบ่จ่า
สบายดี
โอ้ย เมื่อคืนขึ้นเวทีตอนล่ำด้วยบ่
อันน้องบ่ได้ขึ้นเพราะยังหาคำตอบจากพ่อโจอยู่แล้วก็
อ๋อ
โดย
โอ้ ผู้สาวลาวเด้พี่น้องครับผมได้มาอยู่กับสาวน้อย
ฝากเชียร์เป็นแรงใจให้สาวหล้านำแหน่เด้อน้องหล้านำแหน่ว่าสิพ่อโจสิรับบ่หรือแนวใด
ค่ะจ้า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  โอเคจ้า
ให้น้องให้เบอร์ปาก
อุ้ย
สบายดีสบายดี
เนี่ย
แล้วซื้อหยังก่อน
ซื้ออย่างครับซื้ออย่างก่อน
หลาลำละคร
นคร
โดย
บ้านที่ใส่
อยู่สะหวันนะเขต
สวรรณเขตโอ้ยบ่ได้ครับ
นี่ สาวสวรรณเขตเด้
สวรรณเขต
มุกดาหารโดย
คอยอยู่ปาก
ทำเลยครับ
ฮะปากไหน
ปากเซ
ปากซีโอ้ย
<laughs> ชาดข้างนอก
ว่าเมาหมออาจารย์ปากซีว่ามันอยู่แถวอัน
บ่
ช่องเม็ก
อยู่ติด
ทางช่องเม็กว่าเมื่ออุบลเลย นี่ครับ น้องสาวลาวครับผม มาอยู่
สาวลาครับสาวลา
ไปไหนครับมาอยู่วงมาอยู่ปีแรกเนาะครับ
ยังบ่ทันได้อยู่พอยังบ่ทันหับ
ยังมาได้อยู่วะ แม่นครับ
ถ้ารุ่นอยู่พอเชื่อ
ทารุ่นอยู่เนาะ
เอาแล้วก็ออนซ้อนนะผู้เพื่อนแล้วผู้นั้นเราซื้อยังไงเนี่ย
อัน มวย
เอาแล้ว มาจากไหนครับกรุงเทพบ่
มาจากกรุงเทพ
มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่
โดยได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เลยอันไปไหว้พระพรหมแบบอยากมาอยู่นี่แรงแล้วก็อยากให้พ่อตอบอิหยังนะ
อ๋อ เออ
ไปไหว้แล้วกลับมาแล้วก็แชตหาพ่อพ่อก็ตอบเลยหั้นนะก็เลยแบบโอ้เป็นบุญของหล้า
อ๋อพ่อโจก็เลยให้มาแมวล่าเมื่อคืนก่อนเนาะ
โดย โดยมื้อนั้นเลย
ว้าวโชคดีเอาโอเคครับผมขอบเอาฝากสาวหล่าไว้ในเด้อจ้าครับผม
ฝากติดตามนำแหน่เด้อ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC ทางอ้ายชายเพิ่นเนาะ
จ้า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 
ช่วยเชียร์หล้าแหน่เด้อ
ครับ อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับมา ฝากสาวลาวไว้ในเด้อครับสาวจากสปป.ลาวครับจากสวรรณเขตครับ อ่ะ เดี๋ยวคันนี้สิเก็บนะครับ โอ้มันต้องใช้แผ่นเหล็กปิดนะครับมันน่าจะ3ไดหรือเปล่า2ไดหรือ3ไดนี่ฮะ ของเสียนนท์มันต้องกลับหน้าตู้เสียงกลางครับ ให้มันไปแนบกับไอตัวคานรับเนาะ เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์ สายันก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิหนีกลับบ้านก่อนดิ ว่าได้สัมภาษณ์ เอ้าโอ้เพิ่นอยู่นั่นโอ้เพิ่นอยู่นะเอาโอเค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 ครับ เสร็จเรียบร้อยอันนึงครับเดี๋ยวก็ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหลือ ไฟกับ LED ยังไม่ได้ทันได้เก็บนะครับ ไม่รู้ใครจะเก็บ ก่อนใครนะนี่ อ๋อฝั่งนู้นเขาเก็บไฟก่อน เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งครับวิธีการเก็บ รถตู้ลำโพงของอาจารย์ สายันครับอุบลสายัน1997นะครับ ที่เด็ดเมืองพิบูลมังสาหารครับ ครับ12 ล้อ 12 ล้อ เอาเดี๋ยวต้องเอาpower amp ของชอช้างลงมาก่อน เออว่ะแกทำแบบไว้รองรับเลยนะตัวนี้ Service Maintenance แบบง่ายนะครับอันนี้คือไฮดรอลิกไว้ดันขึ้นนะครับดันราคาขึ้นนะ ใช้กี่ตัวเนี่ย ตัวเดียวน่ะนะ ใช้ตัวดันขึ้นตัวเดียวเอง
โอ้อันนั้นก็แค่สาวเลย เจ้าอยู่โลกกลางกินเลยตัวเนี่ย
เออสาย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 
ยังมันหนักข้างหลัง
นักหลัง เอาดิ ข้างนี้ขึ้นก่อนข้างนี้ก่อน
ตอนซ้ำเย็น
นี่
ข้างนี้ขึ้นก่อน
อ๋อ มันอะไรล่ะ
บอกก็ต้องคุณหมอไปมึง
เอาอันใดนี่
อ๋อขึ้นข้างนู้น
มาแล้วมาแล้วโอ้ เป็นยังไง
โอ้ย ปั่นเดินตามดาราเด้นี่อาจารย์ขนอเนี่ยนะ ปั่นดาราเด้ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับอีกฝั่งหนึ่ง เอาปิดเลยบ่ ว่า อ๋อฝั่งนี้คือไวแท้
บอกฝั่งนู้นไม่ต้องเอาออก บอกพอดี เอาก็พอดีเหล็กมันพอดีไม่ถูก ลงได้ครับขามาก็เอามาอย่างนี้แหละ ยิงไอ้เหี้ย
ชัดสิ
ให้คนตัวใหญ่อยู่บ่ไป
เราจะเทียบกัน เอาว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราตัวเดียวตัวนี้
เดี๋ยวกูกลับมา
นี่ครับ สบายนะครับแบบนี้นะครับ ทำงานไวครับผมนะ ผิดกับสมัย ผิดกับ ใช้แรงงานคนเนาะ แต่ว่า
เก็บฝรั่งด้วยครับ
แต่ว่ามันก็ไวกว่าอยู่แล้วเนาะนะ ปึ๊บ นี่ละ
ปาขี้วะ
มันเท่ากันบ่อาจารย์น่ะนะ
ฮะ มันต้องเข้าพร้อมกัน
เอา ข่มขืน ข่มขืน <laughs> อาจารย์ขนออาจารย์ขนอข่มขืนหน่อย
เพราะ
<laughs>
โอ้ยไม่มีเวลาแก่เนาะ
เปิดราคาไหม โอ้ถือตีน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เป็ด
ระวังตีมืออาจารย์ด้วยนะ
โอ้ยเด็กโหดไว้ตากแดดไล่มือไร
มันหย่อนนิดนึงครับผมนะ
ตะกี้ เล็กมันยืดออกเลยยืดหรือมันโหด ตีลงอ่ะอาจารย์เห็นไหม
มันย่อนบ่อาจารย์มันตู้ฝั่งขวามันย่อนนิดนึงบ่
เออ
อ๋อต้องให้อาจารย์ข้างนอกข่มขืนด้วยนี่
เอาว่ะ
เอาโลด จวด
เพราะข้างนี้ไม่มีอุปกรณ์หลาย
น้องปืดปืดปืดครับ
บัตรลงก็ลงเร็วแต่ว่า
ขึ้นเร็วอันนี้
เล็กคันนี้มันเร็ว
เรื่องเร็ว ขั้นน้ำสา
อ๋อคันนี้มันไวกว่าบ่
แม่ครับ มันไม่ได้ตั้งไว้ ตั้งได้เลยครับ ให้ช้าให้เร็วให้ตามใจฉันก็ได้นะแล้วแต่เรา
อ๋อ
ผู้ดีมักเร็วก็เลยตักเร็วนะครับ
เปิดตู้มันซ้ำกันวะ ว่ามันใส่ยากข้างล่างมาฟิตก่อนเนาะ
เราถอดนี่เราเฮ็ดอันนี้
มันมาฟิตก่อนที่นี่
เดี๋ยวพับหัวบนนู่นนะ
เดินสลิงเนี่ย
ง่ายบ่
ต้องจูนใหม่แล้ว
คนไหนยังซ่าเลย ขั้นนั้นให้เรียกซ่าคนมันเร็วขั้นนี้ให้เรียกเร็วคนมันซ่า มันกลับกันครับมันเฟดกันได้พ่อ มันเฟดกันแล้วเนาะ ขั้นนั้นให้เรียกซ่าแต่คนมันเร็วนะครับขั้นนี้ให้เรียกเร็วคนมันซ่ามันเฟดกัน
เออ
ไปจูนไหมอะ
ต้องไปจูนใหม่ด้วยเนี่ย
จูนมาเนี่ยจูนตรงเฟดกันเนี่ยมันตรงเฟดกันปุ๊บ
พ่อไปว่าใกล้ๆอันนั้นนะพ่อฟาดรีโมทใส่
ว่าครับถ้าว่าเด็กนี่ซี่เข้าไปนี่ว่าสุดยอดครับอาหารนี่บ่ถ้าว่าได้กินเราเนี่ย เอาไม่แง่ปากก็บ่ทิ้งถ้าได้ใส่เข้าไปแล้วโว้ย รั่วมันมือครับ
ดึงสลิงนะดึงสลิงไว้นะ
พ่อเป็นกันกับลูกพระบิดาแล้ว
อ่ะ พัดลมมันนั่นแหละ พัดลมไผ่มันนอนอยู่คนเดียว
โอ้
นอนอยู่คนเดียวแล้วกันดี
พัดลมไฟก็มีแตกกับว่าขึ้นน้ำรถเลย
พัดลม
เขาลงไปล่ะเขาลงจากห้อง
ของเพิ่นหลานแดง
ลงไปอยู่รถตู้แล้วเนี่ย มันลงไผ่ ก็ถามมันลงไผ่บ่
เขาลงพี่ที่หรอ
เรียบร้อยครับ
ดึงสลิงแล้วบ่ มันดึงแล้วบ่ ฮะ
ขาซ้ายขึ้น เอกด้วย
มันต้องถอยออกมาก่อนน่ะนะ
ว้าวอะไร
หรือไม่ก็ ไอ้ปัดไอ้รั้วสังกะสีออกนั่นน่ะ
เอาหินออกไป
แฟนแล้วล่ะฮะตลก
ตะกี้มึงมันบ่ ที่เหลือมาไกลมึงมันบ่
สายไฟไม่เดินมาก
เอ้ย ไปไปของ ลงของตัว
ยกถุงลมขึ้น
มาเลยฟ้า
โอ้มันดีมองฟ้าไงมันบ่อยู่หัวกลางเนาะ มันหัวกลางนี่
ปิด
เอาฟ้าปิดฟ้าปิดฟ้านะ
เหี้ยก็ตาย
โอ้
เออ
โอ้ใส่หมดสองตัวมันดิ
สองตัวตัวหนึ่ง
ฮะ
ตัวนี้สองตัวขั้นนี่สองตัวขั้นเลยอันเดียว
เอา
เอ้า คือเป็นจังซั่น
เดี๋ยวแล้วพอเห็นมา
คนไม่ไวกันเลยให้ใช้สองตัว
อ๋อคันนั้นคนมันไวกว่า เอาแล้วเอาแล้ว ติดตู้นั่นละ
เปิดฟ้าออกบ้าง
ต้องมีค้อนเลยเนี่ยรถคันนี้ เอาปิด
เดี๋ยวพื้นตัวนี้ออกมา
ละ
เจ้าเหรอ
เอา
ลงแม่
ลง
ไอ้ยา
ว้า
คือเหรอ
มันอยู่คนกดดิอยู่คนกดอยู่คนนั้นเลย
มือยังเทียงอยู่มือยังเทียงอยู่ อย่าหยุดลำเลยนะ
เรียบร้อยครับผม
จบครับ
ฝาเดียว
มือยังเทียงอยู่
อ๋อเปิดสองฝาอย่างเงี้ยมันรั่วอ๋อ
เที่ยวหน้าต้อง4 นาทีเอาให้แล้วนะนั่นน่ะ
<laughs> จูนคนก่อน
ถามว่าเพียงมันสั่นเลย
เอาเรียบร้อยครับผมนะครับสำหรับของอุบลสายัณห์ซาวด์ครับ FC อาจารย์ขนอครับเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับอาจารย์
เจอกันครับ
ครับผม
เดี๋ยวติดตามว่าจะไปวงเลย
อ่ะเดี๋ยวค่อยลุ้นกันครับว่า 12 ล้อ รถเครื่องเสียงของอาจารย์สายัน จะไปวงไหนครับติดตามครับพี่น้องครับผม